ผู้ว่าเชียงใหม่ชวนปั่นจักรยานสัมผัสเส้นทางสุขภาพขนานดอยสุเทพ ร่วมกันลดควันพิษสร้างเมืองสีเขียวคาร์บอนต่ำเพื่อทุกคน เย็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา นายทศพล เผื่อมอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมตำรวจท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดและสมาชิกอสจังหวัดเชียงใหม่ ได้ชวนกันออกมาปั่น จักรยานตามเส้นทางเราเริ่มต้นจากสวนสาธารณะหกจังหวัดเชียงใหม่ หนองเขียว ปั่นข้ามสะพานลอยสีชมพูไปยังศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือก่อนเลี้ยวกลับผ่านสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีศาลอุทธรภาค ห้า อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรเนริตและสิ้นสุดที่ลานเนินนุ่มรวมระยะทางไปกลับเกือบ สิบ กิโลเมตร ตลอดเส้นทางเราปั่นขนานแนวดอยสุเทพที่เขียวขจีช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนให้เมืองเชียงใหม่ ป่าไม้ริมทางยังช่วยกรองฝุ่นและมลพิษได้อย่างดีเสียงน้ำจากคลองชลประทานแม่แตงที่ไหลเคียงข้างตลอดเส้นทางทำให้บรรยากาศร่มรื่นราวกับอยู่กลางสปาธรรมชาติ ด้านมาตรฐานความปลอดภัยของเส้นทางถือว่าใช้ได้ดีทั้งป้ายสัญลักษณ์บนพื้นผิวและภูมิทัศน์โดยรอบแต่อุปกรณ์บางส่วนเริ่มชำรุดและต้นไม้บางจุดต้องได้รับการดูแลเพิ่มเติมให้มีชีวิตชีวาผมตั้งใจว่าจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงและดูแลเส้นทางนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นทั้งด้านความปลอดภัยความสวยงาม และมาตรฐานในระดับสากล ผมจำได้ว่าสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผมเคยผลักดันแนวคิดให้พื้นที่ศูนย์ราชการและบ้านพักข้าราชการซึ่งมีพื้นที่เกือบ สี่พันห้าร้อย ไร่และมีผู้พักอาศัยนับพันคนถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมการใช้จักรยานเพื่อรณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐหันมาใช้จักรยานแทนรถยนต์ในระยะใกล้สร้างสุขภาพที่ดีและลดการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ ในครั้งนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนิรัตน์พงษ์สิทธิ์ถาวรคนก่อนให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของแนวคิดนี้ท่านได้สนับสนุนและลงนามประกาศจังหวัดเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเชียงใหม่สู่นครคานต่ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้ผู้ว่าได้กลับมาปั่นจักรยานในเส้นทางเดิมอีกครั้งผมรู้สึกดีใจที่เห็นเส้นทางแห่งนี้ยังคงสวยงามปลอดภัยและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเชียงใหม่ของเราเป็นเมืองที่มีศักยภาพสูงในการเป็น นครคานต่ำ Low C A R B O N and Healthy Green City เราสามารถร่วมกันสร้างให้เป็นเมืองสีเขียวที่น่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีผู้คนแข็งแรงยิ้มง่ายและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล ผู้ว่าจึงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่ร่วมกันลดการใช้รถยนต์เปลี่ยนมาปั่นจักรยานหรือเดินทางระยะสั้น ด้วยวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพที่ดีและอากาศที่สะอาดของเราทุกคนครับ